ผู้หญิงคนนี้บ่ได้ดีบ่คืนถิ่นฐาน อดเอาพ่อแม่ทั้งบ้าน อีกบ่นานลูกคงได้ดี ตอนนี้ยังสู้ ถึงแม้นความรู้แค่เพียงม.4บ่ได้จบปริญญาตรี แต่ชีวิตนี้บ่เคยท้อถอย จะขอให้อดออมเพื่อเตรียมพร้อมจะไปสร้างฝัน
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพลัดถิ่น Channel เด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง คนเก่าคนเดิมเด้อจ้าพี่น้องเพิ่มเติมมื้อนี้สิมาผัดอันเห็ดปวกเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่เห็ดปวก ที่อันน้าฝากมาให้จากบ้านเนาะจ้าพี่น้องกินยังทันหมดเทื่อเนาะมื้อนี้สิมาผัดเด้อจ้าผัดใส่ไข่เนาะใส่ไข่สองฟองนะจ้าทุกคน แล้วก็พริกที่เฮาตำไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็มีพริกที่เฮาตำไว้เนาะพี่น้อง แล้วก็ผัดอันผักอันไชยาเนาะพี่น้องผัดคะน้าไชยานะคะทุกคน สิผัดใส่กับเห็ดเนาะพี่น้องกับเห็ดปวกทำตามใจฉันนะคะ พี่น้องขา อยากเฮาอยากกินใส่หยังเฮาก็ผัดใส่โลดพี่น้องบ่ต้องอีหยังมากมายแซ่บแล้วก็พอเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่ไข่แล้วก็นี่คือนางเอกของเราวันนี้นะคะ พี่น้องขานี่คือนางเอกของเฮามื้อนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็ใส่นี่ก็คือพระเอกเนาะผักคะน้าไชยานี่ก็สิเป็นพระเอก อันนี้ก็สิเป็นนางเอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้คือลูกพระเอกกับนางเอกเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะลูกชายกับลูกสาวเอาบ่อีหยังมากมายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะลงมือกันเลยจ้ะพี่น้องเทน้ำมันลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะใส่หลายแซ่บหลาย น้ำมันมันแพงบ่ใส่หลายดอกใส่น้อยๆเอาช่วงนี้น้ำมันแพงจ้ะพี่น้องจ้ะเอาพริกกระเทียมลงไปค่ะ บ่มีสูตรตายโตจ้ะพี่น้องทำเองกินเองแซ่บเองนักเลงพอจ้าพี่น้องจ้าบ่ว่าหยังมากมายจ้ะเอาไข่ลงไปจ้ะทวดโอ้ย โอ้ย ทีนี้เฮาผัดให้ผักอันไชยาเนาะผักคะน้าไชยาเฮาสุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าผักคะน้าไชยาสุกแล้วเราก็จะเอานางเอกของเฮาลงไปจ้ะ นี่จ้า บ่ต้องถามเด้อว่า เอ้าผัดเห็ดอิหยังน้ำหลาย เพราะว่าสาวน้อยเป็นคนมัก เวลาผัดเนี่ยมักใส่น้ำหลายๆ แต่ที่ขาดบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ น้ำล้างครกนะจ๊ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ เทลงไปจ้ะ สาวน้อยเวลาผัดหยังก็สิมักใส่น้ำหลายๆ เฮาก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเด้อจ้ะพี่น้องจ้า น้ำมันหอยจ้ะ น้ำมันหอยนะจ๊ะ นิดหน่อย คือผงนัวค่ะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่ลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เพราะฉะนั้นใส่หลายๆจ้ะพี่น้องจ้า ต้องอิหยังมากมายจ้ะ ทีนี้ก็โคเลโคเล คนให้มันเข้ากัน แต่แซ่บบ่จ้าพี่น้อง สุกแล้วจ้ะ กินกันเลยจ้ะพี่น้อง เรียบร้อย นี่จ้า เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้อง เห็ดปวกยั่วๆจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า ผัดเห็ดปวกใส่ผักคะน้าไชยาจ้าพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้า เห็ดปวกเป็นตาหวานค่ะ ตาแซ่บคักเนาะจ้าพี่น้องจ้า เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อย ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดี บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า